โอ้ยมือแม่แข็งแจ๊ก มือแข็งเบิดปวดมือปุ๊บๆแล้ว หนาว เดี๋ยวไปลอกต้นกล้วยแม่ได้จอดเอ้ย โอ้ยลมแห้งค่ะมื้อนี้ ลมมากๆเลย พ่อใหญ่นี่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งว่าบ่เคยเห็นว่าซั่น หน้าหิมะบ่มีหิมะมันก็โลกมันก็เปลี่ยนคักเนาะ สภาพอากาศ แปลกคักว่ะ อ้าวน้องล้มลูก ห่าวเสลมสมบัติเนี่ย ลมแห้ง เมื่อคืนนี่แห้งแห้งโอ้โหถังขยะพัดไปตั้งว่า พัดไปตั้งว่าไก่เมื่อคืนนี่ลมลมคักที่สุดเลยเมื่อคืนนี่ เป็นตาย้านเมืองแห่งลมอีหลีทั่วเมืองนี่แหม รัฐนี่ว่าเป็นรัฐแห่งลมเพิ่นว่า พุ่นน่ะโอ้ อะ หน้าหิมะแต่บ่มีหิมะเงิด ต้นไม้ก็เขียวยังเขียวอยู่ มันก็สิ บ่เป็นตาเฮาดอกคล้ายๆอั่น หมู่ที่เคยว่าอั่นเมืองข้างๆรอบๆที่ว่าเคยมีหิมะท่วมท้นก็บ่มีผู้ใดค่อยลงเดะล่ะบ่ค่อยมีเดะล่ะ เนาะ เพื่อนฝูงก็เลยแต่ว่าอากาศนี่หนาวคัก หนาวอยู่ แต่ว่าทางนี้เมื่อวานนี่ว่าหนาวก็บ่หนาวปานใดเมื่อวานนี่แหม มันมีแดด แดดแต่ว่าแบบอากาศอุ่นลงเมื่อวานนี่เนาะเพราะมื้อนี้มันหนาวอีกเมื่อคืนนี่ล่ะ ปกติเดือนไอ้พฤศจิกาธันวานี่บ่เฮียนค่อยท่วมแล้ว หิมะเนาะทุกปีไปดูคลิปเก่าๆได้นะ จะครึ่งบ้านเนี่ยแล้วทุกปีนะมันจะเขียวขาวไปหมดแล้วป่านนี้น่ะหนาวแบบ ออกมานั่งมายืนถ่ายคลิปแบบนี้ไม่ได้หรอก มือแข็งโทรศัพท์น็อกไปเลย ต้องเข้าไปใหม่ ออกมาถ่ายอีก พุ่นนะโอ้ย มาหยอกกันม่วนเถอะล่ะ หืม อากาศเย็นดีที่เพิ่นเพิ่นมักเย็นเย็น เบิ่งหลังคาแม่ใหญ่นั่นสิเปิดเปิงเปิดเปิงอยู่เบิ่งดู บ้านหลังนั้นน่ะ หลังสีฟ้าน่ะหลังคาเปิดเปิงเปิดเปิงอยู่ เอ้ยสูกระเดยมันแห้งหนาวหยอกกันอยู่แค่ พุ่นน่ะเสียงลมเด้อ เบิ่งหมาข่อยห่าวใส่ลมเด้อบัดเนี่ย โอ้ยมือแข็งแล้วบัดนี้หนาวคักอะ คนนั้นน้อยๆนั่น คนนั้นคือแล่นอ้อมต้นไม้ แล่นอ้อมกกไม้ปานหนังอินเดียแท้ โอ้ยหาวดงๆปานควายเนาะ ลมมา